กฎหมายนิรโทษกรรม ซึ่งสภาผู้แทนราษฎรจะพิจารณาในวันพุธที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้ นิรโทษกรรมมีหลักการง่ายๆครับ คือการให้อภัยซึ่งกันและกัน เป็นการทอดกฐินทางการเมือง ลืม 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 ให้ forget of the past start of the new ข้อขัดแย้งในอดีต ถ้าเอามาอยู่ในใจ มีอคติ อิจฉาริษยา อาฆาตแค้น นิรโทษกรรมไม่ได้ นิรโทษกรรมจึงเป็นเรื่องง่ายๆ ที่จะต้องใช้หลักทางพระพุทธศาสนา ธรรมาธิปไตยครับ อภัยทาน ไม่มีอะไรที่จะยิ่งใหญ่เท่ากับการให้อภัย แล้วเดินหน้าต่อไปในประเทศไทย ทุกมูลเหตุที่มาจากความคิดมูลเหตุโมทีฟทางการเมือง มูลเหตุชักจูงใจทางการเมือง ต้องได้รับการนิรโทษกรรมครับ ผมฝากกลอนไปหาทุกคนนะครับ ด้วยความเคารพอย่างยิ่งครับ นิรโทษไม่ถือโทษ ยกโทษให้ สร้างปลองดองคล้องใจให้สุขสาร ที่ผ่านมาหลายหลากจินตนาการ ประสานงานประสานใจไทยก้าวเดิน โชคดีนะครับประเทศไทยครับ ขอให้ร่วมกันทอดกฐินทางการเมือง ทำนิรโทษกรรมให้อภัยซึ่งกันและกันครับ ขอบว่าขอบคุณล่วงหน้าทุกๆท่านนะครับ